สวัสดีครับ พบกับบายแล้วนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับชุดแต่ง Victor ของ Everest Next Gen นะครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Ford รุ่งเจริญนวมินทร์นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามารีวิวตัวชุดแต่งนะครับ เป็นดีไซน์สไตล์แพนด้านะครับผม จะมาดูกันนะครับรายชิ้นเลยนะครับ คือคอนเซปต์ลูกค้าคือดำขาวสไตล์แพนด้านะ เดี๋ยวพามาไล่ดูทีละชิ้นเลยดีกว่าว่าสวยขนาดไหนนะครับผม ตามมาครับผม นี่นะครับชิ้นหน้านะครับผมรถสีขาวตัดสีดำเงานะครับผมมาในสไตล์ออฟโรดดุๆแต่ก็แฝงไปด้วยความเรียบหรูนะครับผมของแท้นะครับอย่าลืมต้องมีเพจ Victor เท่านั้นนะครับผมอย่าไปซื้อของเทียมนะครับเพราะจะไม่มีประกันจากเรา ถัดมาตรงนี้นะครับผมซุ้มล้อเป็นซุ้มล้อหนาขนาด4นิ้วนะครับผมเราจะมีให้เลือก2แบบคือแบบเรียบกับแบบซุ้มใหญ่อย่างนี้ก็จะดูใหญ่ขึ้นมาคันนี้นะครับเดี๋ยวลูกค้าจะนำไปใส่ล้อเพิ่มนะครับผมเลยจะทำมาให้มันรับกับล้อ ชิ้นหลังนะคอนเซปต์เดิมครับลูกค้าอยากได้แพนด้านะครับในหัวผมนี่แม่งคิดถึงอันนี้นะ AE86 ไม่ใช่นี่นะครับสีดำเงาพรีเมียมตัดกับสีขาวนะครับ หลบเซ็นเซอร์ให้นะครับผมมากับสไตล์ท่อเลข8นะครับผมคอนเซปต์ของเราท่อจะมี3แบบนะครับผมเดี๋ยวตามติดตามชมกันได้และชิ้นสุดท้ายนะครับสปอยเลอร์นะครับผมสปอยเลอร์เนี่ยจะเสริม gap ออกมาจากตัวรถนะ แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะปิดตัวไฟเบรกหรือปิดกล้องไหมนะครับเราทำเว้ามาเรียบร้อยให้แบบว่าลงตัวกับตัวรถพอดีนะครับผม วันนี้เราก็รีวิวกันเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็เวลา6โมงแล้วเราอยู่ที่นี่กันทั้งวันเลยยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูสไตล์แบบไหนนะครับผมเดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับผม